โอเค เสียงแบบนี้ เป็น nice ครับ สามพันสามร้อย ได้ต่ออีกครับ คูณเก้ารอบนี้ คูณสิบ อีกสอง free spin ครับ ครั้งสุดท้ายครับ ทีนี้ สิบคูณสิบสาม นะ โอ้โห ไม่มานะ ได้มาทั้งสิ้นก็ แปดพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ
เจ็ดแปดเก้า first ถ้าคุณอยากรวยให้ลองมาเดิมพันด้วยตัวคุณเอง
โอเคครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ เว็บ เจ็ดแปดเก้า First ครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Rise of Giza ครับ สล็อตใหม่จากทางค่าย พี พี ครับ Pragmatic Play สัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ จ่ายแพงที่สุด ไม้กางเขนนี่ครับ จ่ายน้อยสุดครับ อ่า แมลงตัวนี้นะ จะเป็น scatter ครับ ได้สามตัวก็จะเข้าฟีเจอร์ free spin แปดครั้งนะครับ อ่า ง่ายๆเลยครับเกมนี้ อ่า ตัวแมงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว scatter จะบินเข้ามาอยู่ในช่องตรงนี้ครับ ด้านขวามือ ถ้าเต็มช่องก็จะได้เข้า free game นะครับ ทุนมา สามหมื่นสองพัน ครับ จัดไปที่ bet สองร้อย นะครับเพื่อนๆ อ่า เกมนี้จะไหลลงแบบนี้นะครับ จะคูณไปเรื่อยๆนะ สวยครับ สี่ร้อย อ่า เนี่ยครับ จะบินเข้าไปในช่องตรงขวามือเนี่ยนะครับ ต้องได้สามตัวครับ ตอนนี้ได้ตัวเดียวครับ อ่า ถ้าได้ต้นๆแบบนี้ก็จะไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้สวยงามเลยนะครับ จะได้เต็มๆแบบนี้ด้วยนะ ถึงพันไหมเนี่ย เก้าร้อยหกสิบ นะครับ โอ้โห มาสองตัวเพื่อนๆ เสียดายนะ มาช็อตสุดท้ายพอดีครับ เนี่ยครับ ต้องมาต้นๆแบบนี้นะ เวลามันไหลลงมามันจะได้เยอะขึ้นนะครับ อ่ามาหนึ่งตัวแล้วก็ได้ตรงนกฮูกเนี่ยครับ ใช่ไหมใช่นกฮูกไหมหรือเหยี่ยวอะไรพวกนี้แหละครับ แนวเกมออกไปทางทะเลทรายอียิปต์พวกนี้นะครับ มีพีระมิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ตัวเดียวโห ชอบมาแบบลังท้ายนะ ไอตัว scatter นะครับ สวยห้าร้อย มาหนึ่งตัวครับเพื่อนๆขาดอีกสองตัว พันสามครับตอนนี้ สองตัว ก็ยังไม่ได้เข้าโบนัสอยู่ดีนะครับสองตัว เนี่ยครับต้องมาต้นๆแบบนี้เลย สวยงามเก้าร้อยครับ พันห้าโอเคน่าจะสักโอ้โหได้ตัวนี้ต่อด้วยนะครับ จัดไปสองพันเอ็ด สองพันสองร้อยหกสิบครับแต่ยังไม่ได้เข้าโบนัสนะกลับมาเข้าทุนที่ สามหมื่นสองพัน เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเกือบเต็มจอ แต่เสียดายนะตัวไม้กางเขนจ่ายน้อยที่สุดครับ ก็เลยได้มาแค่พันสามเองนะ ตอนนี้พันสี่แปดสิบ ตัวแมลงก็มีตัวเดียวนะครับบินเข้าไป ลบอยู่ที่ประมาณ สองพัน ครับ เราเบ็ดสองร้อยนะ โอ้ได้เหยี่ยวครับร้อยยี่ รอบเดียวครับไม่ได้ไหลยาวเท่าไหร่นะ อือหือตัวจ่ายแพงสุดเลยนะครับเมื่อกี้ แค่แถวแรกไม่มีเฉยๆครับ โอ้โหตอนนี้เริ่มเงียบครับ ปั่นทิ้งยาวๆเลยนะ เนี่ยตัวแมลงแม่งชอบมาแบบช็อตสุดท้ายพอดีนั่นเพื่อน มาก็มาตัวเดียวนะ หนึ่งตัว โอ้ได้หนึ่งตัว แค่นั้นแหละ ไม่ได้ไหลเยอะครับ อ่า มาต้นๆแบบนี้สวยครับ สองตัวครับ ขาดอีกตัวเดียว เต็ม เต็มเต็มนะช็อตนี้ ยังได้ไหลอีกครั้งหนึ่งมาไหม ไม่มานะครับ อีกครั้งหนึ่ง ไม่มาครับ อื้อหือ ยังสองตัวเหมือนเดิมครับ สำหรับ scatter มันแรงนะ ก็ถือว่าเข้าโบนัสยากพอสมควรเลยนะเกมนี้เพื่อนๆ โอ้โห แต่มาทีเดียวสามตัวเพื่อนๆ โอเค เข้าโบนัส free spin ครับ แปดครั้งครับผม ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณสอง สวยงาม คูณสามครับ คูณสี่ไม่มา ตัวคูณไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณหกครับ อีกสาม free spin อยู่ที่คูณเจ็ด คือจะได้น้อยจัง โอเค เสียงแบบนี้ เป็น nice ครับ สามพันสาม ได้ต่ออีกครับ คูณเก้ารอบนี้ คูณสิบ อีกสอง free spin ครับ ครั้งสุดท้ายครับ ทีนี้สิบคูณสิบสามนะ โอ้โห ไม่มานะ ได้มาทั้งสิ้นก็ แปดพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเกม Rise of Giza ครับ สล็อตใหม่จากค่าย พี พี Pragmatic Play ครับ แค่เพียงเราสะสมตัวแมลงครบ สาม ตัวก็ได้เข้าโบนัส free spin แล้วนะครับ ท่านเพื่อนสนใจสล็อตสล็อตสล็อตสนุกสนุกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมคลิกสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้มาพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.